สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลา สามทุ่มตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็มาอัดรายการให้ก่อนนะ ในช่วงของวันอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ สามารถนำแผนวันนี้นะ ไปปรับใช้ในพอร์ตของการลงทุนทองคำของท่านเองได้นะครับ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ จนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ ชาวกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการมาตลอดนะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของทองคำนะครับ ก็มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งพอสมควรนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ สนุกสนานกับราคาทองคำไหมนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับมันก็เป็นไปตามคลิปเฉพาะกิจนะครับ ที่ผมวางแผนเอาไว้ให้นะ ทองคำเนี่ยมันก็มีการย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมนะครับ แล้วก็มีการลงมาทดสอบด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญได้นะครับ โดยแตะจุดต่ำสุดเนี่ยได้ที่แค่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับ ก่อนที่จะมีการเด้ง rebound นะครับ กลับตัวขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ปิดตลาดนะครับ ได้ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเจ็ดจุดเก้าแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เคลื่อนไหวในกรอบราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ จนถึง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททอง ไปไปมามานะครับ ราคาทองคำนะ มันก็เคลื่อนไหวไปมากลับมาที่ราคาเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจุดวัดใจนะครับของใครหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวดอยแล้วก็ชาวเหวนะครับ ราคา หนึ่งหกสี่ห้า ราคาตรงกลางจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับ งั้นก็อาทิตย์นี้นะครับ น่าจะมีคำถามในใจกันเยอะแหละนะครับ ก็เป็นคำถามเดิมๆ ก็คงอยากรู้ว่าทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อไหมนะครับ จะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ แล้วทองคำจะมีโอกาสปรับตัวลงได้อีกไหม ลงได้เท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้ราคาอยู่ตรงกลางนะ ทั้งชาวดอยแล้วก็ชาวเหวนะครับ ก็เริ่มเสียงแตกแล้วว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นดีจะลงดี จะ stop loss ตอนไหน จะตัดขาดทุนตอนไหน หรือว่าจะถือสู้ต่อเพื่อรอกำไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับในช่วงหน้านะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เช่นเคยครับ เราก็ไปดูผลประกอบการลงทุนนะระบบเทรดทองคำอัตโนมัติกันก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เอามาโชว์ทุกอาทิตย์นะครับ ซึ่งครั้งนี้ครับ อี เอ Robot นะ ก็ สามารถทำกำไรขึ้นมานะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็เป็นอันว่าเดี๋ยว แจ้งให้กับนักลงทุนทองคำที่เล่น อี เอ Robot อยู่นะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็เตรียมตัวถอนกำไรเช่นเคยนะครับ พยายามอถอนให้จบก่อนวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ เราจะมีการถอนกำไรทุกๆวันที่หนึ่งถึงห้าเสมอของทุกๆเดือนนะครับ นี่ก็คือเป็นกฎตายตัวของการลงทุนทองคำด้วย อี เอ Robot นะครับ อ่ากำไร หนึ่งพันสามร้อย นะ ตอนนี้ก็ขาดทุนลอยที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ทุกท่านเห็นนะ โอเค จบนะครับ อ่า ส่วน อีกพอร์ตหนึ่งของพี่คนนี้ก็เดือนนี้ก็กำไรไป เก้าร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ อีกอันนึงก็กำไรไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบแล้วนะครับ ก็ ดำเนินการวันที่หนึ่งได้เลยนะครับ จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ลองประเมินตัวเองดูแล้วกันนะครับ ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานะ ใครที่ซื้อขายทองคำอยู่นะครับ ได้กำไรมากน้อยแค่ไหน หรือว่าขาดทุนยับเยินแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนทองคำนะ ลองพิจารณาในเรื่องของระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ หรือว่า เอ Robot เนี่ย ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนคิดค้น แล้วก็ทำมันขึ้นมานะครับ เพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นตัวเลือกหรือทางเลือกทางเลือกหนึ่งเพื่อให้นักลงทุนทองคำเนี่ยนะครับ สามารถมาลองดูทดสอบดูว่าเออระบบเนี้ยมันดียังไงนะครับ มีทั้ง สู้ มีทั้งรับ มีทั้ง บุกตะลุยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็พยายามทำให้มันครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตั้งใจทำให้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ก็มาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะสำหรับตั้งแต่วันที่ หนึ่งมกรานะครับ ต้นปีจนถึงตอนเนี้ยนะครับ ก็อย่างพอร์ตพี่คนเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำไรไปประมาณ หนึ่งหมื่น สองพัน กว่าเหรียญแล้วนะครับ นี่ก็คือเอาผมให้ดูอย่างนี้นะเห็นชัดๆนะครับ อ่าครับนี่คือกำไรทั้งปีนะจนช่วงสิบเดือนที่ผ่านมานะครับอ่าอีกพอร์ตหนึ่งก็กำไรไป อันนี้เริ่มลงทุนตั้งแต่วันที่ ห้าเมษายนนะครับ ก็กำไรไปประมาณ แปดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งก็ลงทุนวันที่ พฤษภานะครับ ปีนี้นะก็กำไรประมาณ ห้าพันสามร้อย เหรียญนะครับอ่ะผมก็ให้ดูนะครับว่าในช่วงสิบเดือนที่ผ่านมานะก็ทำกำไรได้ประมาณนี้นะก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าจะอพอรับได้อยู่นะครับ กับการลงทุนที่ประมาณขั้นต่ำ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณล้านกว่าบาทนะครับ เราได้กำไรประมาณนี้นะ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านแล้วกันนะครับ โอเค จบแค่นี้นะครับ อ่ะส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากศึกษาเรื่องของทองคำ Gold Spot นะครับหรือว่าใครต้องการเปิดพอร์ตนะครับโปรโมชั่นของทางโบรกให้ก็มีเปิดพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญแรกก็รับโบนัส ห้าร้อย นะครับ หนึ่งพัน เหรียญต่อไปฝากเข้ามาก็รับไป สองร้อย นะครับติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเติ้งนะครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับก็มีมีปัญหาเรื่องอะไรก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับอ่ะข้ามเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำ Gold Spot นะครับในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง สี่ พฤศจิกายน หกห้า ครับมีดังนี้ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับปัจจุบันนะครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับแล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าราคาทองคำนะครับมันยังไม่สามารถหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญลงไปได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยยังต้องยึดหลักเกณฑ์ที่ว่าตอนนี้เวลานี้ครับทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ ข้อที่สองครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางหรือว่าจุดสับขาหลอกเนี่ยก็อยู่ที่ตำแหน่งเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญเหมือนเดิมนะครับต้องมาดูกันว่าอาทิตย์นี้นะครับราคาทองคำเนี่ยมันจะสามารถฝ่าด่านสองด่านนี้ลงมาได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาได้ทั้งสองด่านนี้นะครับนั่นแปลว่าทองคำเนี่ยจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อได้ถึงกรอบราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญเลย ข้อที่สามครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะยังยืนเหนือราคา หนึ่งหกสามเจ็ด กับ หนึ่งหกสองศูนย์ ได้อยู่นะครับถ้ายังยืนเหนือสองด่านนี้ได้อยู่นะครับทิศทางทองคำครับจะเคลื่อนไหวในแบบ sideway up นะครับก็คือย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับ แน่นอนหลายท่านอยากรู้ว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อได้อีกเท่าไหร่นะครับแล้วจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับอ่ะตอบตอบเลยครับว่ากรอบแรกนะที่ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง เหรียญ กรอบที่สองครับอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เหรียญแล้วก็กรอบที่สามครับจะ rebound ขึ้นได้ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ข้อที่สี่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้หรือไม่ได้นะครับอยู่ที่ด่านสำคัญเนี่ยเพียงด่านเดียวเลยก็คือ หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบห้า เหรียญครับ ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ สามารถทะลุด่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ โอเค ฟันธงว่าทองคำครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ย rebound ขึ้นไปแล้ว แล้วยังไม่ผ่านด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ทองคำจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ห้าครับ ด้วยเหตุนี้ครับจึงสามารถสรุปได้ว่าครับ กรอบทองคำนะครับในอาทิตย์หน้านี้นะ ราคาทองคำเนี่ยจะเคลื่อนไหวในกรอบราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันที ข้อที่หกนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ภาพรวมนะ ถ้าเกิดใครรอเปิดซื้อบายนะครับ ก็ทำได้ไหมตอบว่าทำได้นะครับ ก็เล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับ โดยมีจุด stop loss หรือว่าจุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ ถ้าเกิดมันหลุดลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันสามารถทะลุด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับ อันนี้สามารถเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้เลยนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ส่วนใครอยากเอ่อเปิดขาย sell นะครับ หรือว่ารอเปิดขาย sell อยู่นะ ก็ให้ไปรอดักเปิดขาย sell นะครับ หรือว่าไปตั้งเปิดขาย sell limit รอเนี่ยที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะครับ กับอีกกรอบหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับ สองกรอบนี้สามารถไปตั้งเปิดขาย sell รอได้ หรือว่าไปตั้ง sell limit รอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ จะยอมตัดขาดทุน stop loss ออกไปก่อนก็ได้ หรือจะวัดใจ เพื่อ ล่อ รอย่อลงตามธรรมเนียมนะครับ ก็สามารถไปรอเปิดขาย sell เพิ่มได้นะครับ ที่ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งหกเจ็ดสอง ได้อีกไม้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนภาพรวมให้เห็นนะครับ อ่ะทีนี้สำหรับข้อที่แปดนะครับสำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะสำหรับรายย่อยนะ ก็ถ้าเกิดใครรอซื้อของถูกนะครับ ก็รอทองคำครับ ย่อลงมาที่กรอบราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ มันจะเป็นจุดเด้ง rebound นะครับ ส่วนใครที่ต้องการไล่ซื้อราคานะ ก็ให้ไปตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ไม้แรกนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ทะลุขึ้นไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพั พันหกร้อยห้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ หมายที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็หมายที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญ แล้วก็ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ข้อที่เก้าครับ ใครรอเปิดขาย sell นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะ ก็เล่นตามแผนนี้เลยนะครับ รอจุดจุดเดียวครับ ที่ด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ครับ เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญได้เลยนะครับ แล้วก็ มาที่สองนะครับ ไปตั้งเปิดขาย sell stop เนี่ยที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ หนึ่งหกสองศูนย์ จนถึง หนึ่งหกสองสอง นะครับ หมายที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งหกสองสอง นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบหก จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด แล้วก็มาที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสาม จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับ โดยส่วนตัวนะ อาจารย์เติ้งเนี่ยขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีการทดสอบด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญได้ในรอบแรกแล้วนะครับ น่าจะมีการย่อตัวลงมาเนี่ยทดสอบอาการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยในครั้งที่สองนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ผมมองแบบนี้ว่าตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ อาจารย์เติ้งขอกัดฟันครับ เน้นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุด่านราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ใครอยากยอมแพ้ stop loss ไปก่อนก็ได้ตามใจนะครับ แต่ส่วนตัวจะวัดใจที่ด่านสุดท้ายที่ หนึ่ง หกเจ็ดห้า ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งหกเจ็ดห้า ยังเน้นเล่นฝั่งเปิดขาย sell อย่างเดียวเท่านั้นนะครับในอาทิตย์หน้านะครับ โอเค จบสำหรับ Goldspot มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับว่ามีแผนการเล่นอย่างไรนะครับในส่วนของคนที่ลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ต้องบอกให้รู้ก่อนว่า เทรนทองคำนะครับของทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับโดยจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ด่านราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับแนวโน้มทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีออเดอร์ buy หรือติดซื้อ buy เนี่ยสูงกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทขึ้นไปนะท่านจะต้องมีการวางแผนแล้วว่าจะ stop loss จะเปิดซื้อเฉลี่ยหรือจะวางแผนยังไงนะครับก็ลองคิดดูนะครับหรือว่าจะเล่นตามแผนที่บอกไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทองคำยัง rebound ไม่ผ่าน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับทองคำมีโอกาสที่จะลงต่อเนี่ยได้มากถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยที่เป้าหมายกำไรขาลงเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ข้อที่สองครับคำถามถามว่าราคาตอนนี้ ราคาทองคำแท่งซื้อได้ไหมอ่ะตอบซื้อได้แต่เสี่ยงนะ ถ้าเกิดคุณกล้าที่จะเสี่ยงก็ซื้อเลยนะครับแต่ว่าต้องกล้าตัดขาดทุนด้วยถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองลงมาได้เนี่ยท่านต้องยอมตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิด ราคาทองคำนะมันสามารถทะลุ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับอันนี้สามารถเสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้เลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นถ้วนจนถึง สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับฟลุกจริงๆครับทองคำอาจขึ้นต่อได้ถึงกรอบราคา สามหมื่นสองร้อย จนถึง สามหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททอง แล้วก็ข้อสามครับข้อสุดท้ายครับแต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองได้นะครับใครรอจังหวะเปิดขาย sell นะครับสามารถเปิดขาย sell ตามลงมาได้นะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดมันสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองลงมาได้ด้วยนะเปิดขาย sell ตามไปอีกเลยนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้ ก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ โอเค จบ ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับการสรุปในเรื่องของแนวโน้มทองคำในอาทิตย์หน้านี้นะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะโทรมาไลน์มาได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจครับพบกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจในวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันครับสวัสดีครับ